สวัสดีครับแฟนๆรถยนต์มือสอง โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับเจมส์จัดให้วันนี้มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับต้องบอกว่าเอาใจแฟนๆนะครับรถครอบครัวใครๆหลายๆคนนี้กำลังมองหานะครับเป็นกลุ่มรถครอบครัวคือคันนี้เลยฮะ TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด V นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบห้า นะครับรถคันนี้จดปีปีห้าเก้านะครับเดือนมกราคมคือ จดรถเป็นรถปี สองพันสิบห้า จด สองพัน สองพันสิบหก นะครับคันนี้นะ ป้ายแดงนะครับตอนนั้นต้องบอกว่าโฉมนี้ขายดีมากๆนะครับป้ายแดงตอนนั้นเปิดตัวมาค่าตัวอยู่ที่ล้านหกแสนนะครับล้านห้าแสนเก้าหมื่น เก้าพันประมาณนี้นะฮะตีเป็นล้านหกแสนกันแล้วกันนะครับรุ่นนี้นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อต้องว่าให้ความนิยมมากๆนะครับสำหรับใคร ที่กำลังมองหาอยู่รุ่นนี้ดูให้จบนะครับวันนี้มีรถ คันนี้แหละฮะต้องมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ กระจังหน้าคุ้นเคยเป็นอย่างดีโฉมนี้นะครับเต็มไปด้วยโครเมียมแน่นอนครับโดดเด่นดูสวยดูหล่อนะฮะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับมีไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ให้นะครับหลายๆคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับไม่ขอลงรายละเอียดเยอะมากเกินไปนะครับเพราะหลายๆคนก็รู้มาแล้วเบื้องต้นนะครับและความสดความใหม่ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับมีที่ครอบเป็นแบบโครเมียมมาให้นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ นะ ด้านข้างล้อแม็กเป็นแบบ two-tone นะครับสี two-tone เลยนะครับ นี่ซีรีส์ยางนะครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับอันนี้นะครับเป็นขอบยาง สิบแปด นะครับเพิ่มความนุ่มนวลนะฮะในการขับขี่แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นี่ ตัวนี้ก็ยังเป็นสีเดียวกันกับตัวรถอยู่นะครับ ที่จับนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับตัวนี้เป็น keyless แล้วนะครับนี่ กดตรงนี้ก็สามารถปิดเปิดได้นะครับตรงนี้เลย นะแน่นอนครับ รถใหญ่ขนาดนี้นะครับต้องมี บันไดข้างมาให้นะเพื่อเพื่อ ขึ้นลงได้สะดวกสบายนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ส่วนข้างบนนะครับมีราวหลังคามาให้ติดตั้งนะครับ สำหรับครอบครัวที่กำลังเดินทางนะครับหรือต้องการรถ หรือต้องใส่สิ่งของข้างบนนะครับสามารถติดตั้งแหลกหลังคาเพิ่มเติมได้นะไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าจักรยานอะไรก็แต่นะฮะสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ อันนี้ราวหลังคา นะฮะ ปี สองพันสิบห้า นะครับจะจะเรียกว่าเป็นโฉมแรกของของหน้า Fortuner เลยก็ได้ว่าได้นะครับในใน All New นะครับตัวนี้จะยังเป็นเบรกดำอยู่นะฮะยังเป็นเบรกดำยังยังไม่ใช่ดิสเบรกนะครับ อืมโอเค มาดูส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับตอนกลางคืนเวลาเบรกนะครับให้แสงสว่างได้ดีมากๆแล้วก็ตอนกลางวันก็ส่งแสงประกายได้ดีมากๆนะครับ Fortuner นะครับดีไซน์แบบโครเมียมนะครับที่เปิดมีกล้องถอยหลังมาให้แน่นอนครับ รถคันใหญ่มีพี่ตัดพี่ปัดน้ำฝนนะครับ นี่มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีสปอยเลอร์หลังนะครับนี่ดูแล้วหล่อ เสาอากาศมันแบบ shark fin นะครับครีบฉลาม นะครับ โอเค เปิดไฟฟ้านะครับสองวินะครับที่เปิดประตูด้านหลังนะครับกดค้างระบบไฟฟ้านะครับ มาดูภายในนะครับ เอกลักษณ์ของ Fortuner ตั้งแต่ตัวโฉมแรกเลยยังไม่ได้ปรับโฉมในเรื่องของพับเบาะแต่ยังรักษาเอกลักษณ์นะครับเอาขึ้นเอาลงแบบด้านข้างอย่างนี้ได้นะครับภายในนะครับมองเข้าไปแล้วสีสว่างตามากๆนะครับเป็นสีเบจหรือว่าสีครีมนะครับ นี่สะอาดสะอ้านดีนะเวลามองเข้าไปนะรู้สึกว่าสบายตานะครับความสดความใหม่ความเดิมนะครับหัวน็อตนะครับยังไม่ถูกแกะยังไม่มีเคมสีนะครับไม่มีการขันนะฮะ อันนี้คือเดิมๆเลย นะครับ รวมมาถึงตะเข็บด้านข้างนะครับ ไล่ลงมาเลย นี่ฮะ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับอันนี้ มาดูช่วงล่างนะครับด้านหลัง ยางอะไรนี่ยังใหม่ๆเลยยังไม่ถูกใช้งานนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะที่บอกว่าไม่ไม่เคยลุยหนักเลยนะครับไม่ลุยน้ำลุยโคลนนะครับดูช่วงล่างครับ ยังใหม่ๆเดิมๆอยู่นะฮะนี่ นะฮะ นี่ครับให้ดูความเดิมอีกทีนึง นี่ฝาท้ายนี่หยิกซิลิโคนยังนุ่มๆอยู่นะครับบ่งบอกว่าความเดิม นะครับถ้ามันทำมาทำสีทำอะไรมานะครับจะไม่มีซิลิโคนที่นุ่มๆอยู่นะครับ โอเค ส่วนฝาท้ายนะครับใครที่บอกว่ามันเซ็ตฝาท้ายยังไง ศูนย์ว่า มันสูงเกินไปแล้วอยากให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดลงมา ก่อนนะครับแล้วกดหยุดกดอยู่ทิ้งแล้วก็กดค้างไว้ ให้เสียงเตือนมันประมาณสามครั้งติดๆอันนี้คือล็อกระบบเรียบร้อยแล้วเวลาเราเปิดขึ้นมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราอยากให้ขึ้นไปสุดแล้วก็ดันขึ้นไปก่อน นะครับ ดันขึ้นไปก่อนแล้วก็กดค้างไว้นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับอันนี้คือรีเซ็ตระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค มาดูส่วนฝั่งนี้ครับ นะฮะเวลามองเข้าไปอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับไม่ใช่สีเทาควันบุหรี่นะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สติกเกอร์นะครับ Sigma Four นะครับวิศวกรนะครับทางโตโยต้านะครับ ให้นิยามนะครับเครื่องยนต์ สี่คูณสี่ เป็น Sigma Four นะครับมีสัญลักษณ์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผม โอเคมาดูภายในนะครับ ภายในนะครับดีไซน์ด้วยสีเบจนะครับ ดูแล้วสว่างตานะครับเบาะนุ่มบุนุ่มเนี่ยฮะนุ่มๆเลยนะครับ แถบแผงประตูดีไซน์ด้วยสีบรอนซ์เงินสีเงิน ที่จับเป็นแบบโครเมียม นะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับแบบออโต้สี่บานเลยนะครับมี central lock ปรับพับไฟฟ้าได้นะฮะ ออปชั่นภายในเป็นแบบ Push Start Engine Start Stop นะครับมีมาให้ เปิดประตูด้านหลังนะครับกดตัวนี้ประตูออกเลยนะครับมีระบบ iStop นะครับเวลาปิดไฟแดงนะครับรถก็จะดับอัตโนมัตินะครับเวลาเราปล่อยเบรกปุ๊บ รถเครื่องยนต์ก็จะติดนะเพื่อ save ในการประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้นะเบาะปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ฝั่งคนขับ นี่ พวงมาลัยนะฮะเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนี่ฮะ เป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายจะเป็นในควบคุมในเรื่องเครื่องเสียงนะครับ ฝั่งขวาจะเป็น cruise control นะครับมาพร้อมกับ เกียร์ paddle shift ด้านหลังนะครับเพื่อเพิ่ม feeling ในการขับขี่ นะฮะอันนี้ มีที่เก็บแก้วน้ำมาให้นี่ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะ สตาร์ทเครื่องนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับนี่ฮะ ปรับขึ้นลงได้นะครับยุบได้นะครับมาถึงออปชั่นภายในนะครับเครื่องเสียง ซี ดี เอฟ เอ็ม ดี วี ดี Bluetooth Navigator มีมาให้นะครับ อ่าแล้วก็ T-Connect อันนี้รองรับ T T-Connect ให้ด้วยนะครับ Bluetooth นะครับ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะครับนี่แอร์ออโต้ จะไม่ได้แยกอิสระนะครับมีช่องเสียบ power outlet มาให้ ยู เอส บี มาให้ นะครับ เนี่ยแบบออโต้นี่คือปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะครับ เวลาเราขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยความเร็วหรือว่าตอนฝนตกถนนมันลื่นแล้วก็ปรับไป นะครับอันนี้ปรับโดยไม่ต้องหยุดรถก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะใส่สี่โลนะครับเราต้องหยุดรถก่อนนะครับค่อยปรับมาไว้ขี่ในที่มีโคลน มีน้ำมีหลุมมีบ่ออันนี้ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับใครที่เคยมีรุ่นนี้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ โอเคครับเกียร์ออโต้นะครับหก speed นี่ สามารถ ทำเป็นเกียร์แบบ manual ได้นะครับนี่เพิ่มเพิ่ม feeling แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Eco Mode นะครับ ขี่ในเมืองเพื่อ save น้ำมันก็ปรับเป็น Eco Mode นะครับแต่ถ้าขี่นอกเมืองเพิ่ม feeling ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นก็เป็น Power Mode นะครับ เบรกมือนะครับจะยังเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับอันนี้ข้อเป็นข้อ เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง Fortuner นะครับ มีที่พักแขนมาให้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับ นี่ power outlet สิบสอง โวลต์ เพียงพอต่อการใช้งานมีช่องเปียบ ปลั๊กไฟบ้านนะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ มาให้นะครับนี่ มีตะขอ ที่เก็บของมีช่องนะครับนี่เลย ที่หลังด้านหลังมีแอร์หลังคามาให้แยกกับด้านหน้านะครับปรับพัดลมได้นะครับระดับพัดลมเย็นสบายจนถึงด้านหลังแถวสาม นะครับ นี่ มีที่พักแขนมาให้นะครับช่องเสียบช่องเก็บแก้วน้ำนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบาย Headroom เหลือเยอะๆแล้วก็ ขา Legroom นะครับก็ถือว่าโอเค ใช้ได้นะครับตัวนี้ นะ ความเดิมนะครับของเจ้า Fortuner คันนี้นะครับนี่ฮะให้ดูเลยฮะ ตะเข็บนะครับ นี่ คือจุดปั๊มจุดอาร์คจากโรงงานเนี่ยนะครับยังเดิมๆยังไงมาหาเราอย่างนั้นเลยนะครับไม่มีการบิดการเบี้ยวนะครับของตัวตะเข็บใดๆนะครับไม่มีการเชื่อมใหม่อันนี้คือความเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับหัวน็อตนะครับ ประตูด้านข้างนะครับยังไม่มีการทำสีไม่มีการขันของประแจอะไรเลยนะครับอันนี้คือเดิมมากๆสวยมากๆนะครับรถคันนี้มือเดียวนะครับออกห้างป้ายแดงเลยนะครับ นะเป็นรถบ้านเลยครับเรือนรถจังหวัดอุบลเลยนะครับคันนี้ เข็มไม้นะครับ เนี่ยคันนี้เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดเข็มไม้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับสำหรับรถห้าปีก็แล้วกันนะจดปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับจดปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ อ่ะ ให้ไปดูที่ฝากระโปรงห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องใหม่นะครับ เพจเป็นเพจเดิมไม่มีการแกะคานหน้าคานหน้าเดิม นะครับ นี่เลยครับไม่มีการแกะการขันของประแจ ห้องเครื่องเม็ด อาร์ คิว ซี ชมพูสีแดงอยู่ครบไม่มีการเยิ้มของน้ำมันเครื่องใดทั้งสิ้นฝากระโปรงนะครับ นะฮะเป็นกับฝากระโปรงเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ถอดอะไรรถคันนี้ฝากระโปรงมีการเก็บสีมาบ้าง นิดหน่อยนะครับไม่ได้ว่าชนนะครับไม่ได้ว่าชนนะครับอันนี้คือ ลูกค้านะครับเอาทำการเอาปหนึ่งเนี่ยไปเคลมก็คืออาจจะมีรอยขีดข่วนนะเป็นเรื่องธรรมดาของรถมือสองอยู่แล้วนะครับแต่เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับมีคำว่าโตโยต้านะครับ หัวน็อตนะครับมีการขันเพราะว่าทำสีฝากระโปรงนะครับแต่ไม่ได้ชนหนักแน่นอนนะครับ อันนี้การันตีได้นะครับนี่ฮะรอยซิลิโคนยังนุ่มๆอยู่ มีสติกเกอร์นะครับมกนะครับหาซื้อไม่ได้นี่คือฝากระโปรงเดิมนะท่านผู้ชมครับ นะต้องให้เรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนนะครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนเราการันตีได้นะครับที่สำคัญเรามี warranty รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ หนึ่งหมื่น อ่าไม่ใช่ฮะหนึ่งปี ห้าหมื่น กิโลนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วแถวเรียงนะฮะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นย่อย ใน Fortuner นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับในรุ่นย่อยเป็นรุ่นรุ่นรุ่น standard นะฮะที่จะไม่ใช่ Fortuner Black Top นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยคันนี้เปิดตัวนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปนะครับเปิดตัวราคานะครับเจ้า คันนี้นะครับค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตีไปหนึ่งล้านหกแสนกันแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับเจมส์จัดให้วันนี้เลยนะครับนำคันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังสนใจรถครอบครัวอยู่นะครับคันนี้ขายราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หายไป โอ้หายไปเยอะมากท่านผู้ชมครับคุ้มค่าจริงๆนะครับรถคันนี้ สวยเดิมนะครับรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง กุญแจสำรองมี book service มีนะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับจัดได้เครดิตดีจัดได้ล้นๆนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้นะ เครดิตดีนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษไปอีกให้เลยนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับห้าปี สองจุดเก้าเก้า หกปี สามจุดแปดเก้า แล้วก็เจ็ดปี สี่จุดสองเก้า นะครับคันนี้นะ ต้องว่าคุ้มนะครับคุ้มนะครับดูดูแล้วนะครับ สอบถามข้อมูลด้านล่างได้นะครับ พิมพ์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะโทรกลับแล้วติดต่อกลับนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกได้ซื้อได้นะครับอยู่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับทั่วประเทศไทยสามารถซื้อได้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับทีมงานไฟแนนซ์นะครับเซ็นถึงที่เลยถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดที่สนใจอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเจมส์จัดให้มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับตรงว่าเอาใจแฟนๆ ใครที่หลายคนที่กำลังมองหาอยู่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับต้องบอกว่า เครื่องยนต์ สองจุดแปด กับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นี่แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับในเรื่องการบริโภคน้ำมันนะครับขึ้นอยู่คนขับมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้มีออปชั่นมาครบมากกว่านะครับ นะเดินทางได้สะดวกสบายไปทุกเส้นทางนะครับคันนี้อย่าลืมแล้วฝาก ติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับเจมส์จัดให้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ